สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสนามรบที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมาก ๆ ในวงการโทรคมนาคมไทย คือภาพเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยว่ามี สาม ค่ายหลักตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กลายเป็นศึกของ สอง ยักษ์ใหญ่จริง ๆ คือ AIS ผู้นำเดิมกับ True ที่ตอนนี้รวมกับ DTAC เรียบร้อย กลายเป็นผู้ท้าชิงเบอร์ใหญ่แบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นการปรับโครงสร้างที่สำคัญมากจริง ๆ ของอุตสาหกรรมนี้เลยนะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการสรุปภาพรวมศึกนี้แบบกระชับกระชับนะครับ ภารกิจของเราใน Deep Dive นี้ก็คือเออทำความเข้าใจภาพใหม่นี้กันว่าใครเป็นใครในสนามแข่งนี้ แล้วมันมีผลต่อพวกเราผู้ใช้บริการยังไงบ้าง
ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ครั้งนี้แรงกระเพื่อมมันเยอะมากจริง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นที่ผมว่า ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดก่อนเลย เรื่องผลกระทบต่อผู้ใช้บริการนี่แหละครับ พอผู้เล่นมันน้อยลงจาก สาม เหลือ สอง แบบนี้เอ่อมันจะดีหรือไม่ดีกับเรากันแน่ครับ จะเจอค่าบริการแพงขึ้นไหม หรือว่าจะแบบมีอะไรใหม่ ๆ ออกมาให้ว้าว เพราะเขาต้องแข่งกันหนักขึ้น
ๆ อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือมันเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ในแง่หนึ่งความกังวลว่าอำนาจต่อรองของผู้บริโภคอาจจะลดลง อันนี้ก็มีเหตุผลอยู่ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งการที่เหลือแค่สองเจ้าใหญ่ที่แบบศักยภาพสูงทั้งคู่เนี่ย มันก็อาจจะบีบให้เขาต้องแข่งกันดุเดือดยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ
อ๋อ แข่งกันดุเดือดนี่หมายถึง
ไม่ใช่แค่เรื่องราคาอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะเป็นการทุ่มลงทุนกับนวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง ห้าจี หรือบริการเสริมอื่นๆ เพื่อสร้างความแตกต่าง ดึงลูกค้ากันสุดตัวเลยค่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจครับ คือมองได้สองด้านจริง ๆ ทีนี้อยากให้ช่วยฉายภาพผู้เล่นหลักสองรายนี้ให้ชัดขึ้นหน่อยครับ เริ่มที่ AIS ก่อนเลย ในภาพใหม่นี้ AIS เป็นยังไงครับ
ถ้าให้เปรียบ AIS นะคะ ก็คงเหมือนเป็นผู้นำที่มั่นคงอะค่ะ จุดแข็งมากๆเลยก็คือแบรนด์ คือความน่าเชื่อถือที่เขาสร้างมานาน
ครับ แบรนด์แข็งแกร่งมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ฐานะการเงินดีเยี่ยม เรียกว่ากระสุนพร้อมเสมอ บวกกับคุณภาพโครงข่ายที่คนยอมรับกัน แล้วก็วิสัยทัศน์เขาก็น่าสนใจ คือเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทมือถือแล้ว
อ๋อ เขาไปไกลกว่านั้น
ค่ะ ตั้งเป้าเป็น Tech Company เลย บริษัทเทคโนโลยีเต็มตัว
อืม เข้าใจเลยครับ ดูมั่นคงแล้วก็ปรับตัวตลอดเวลา แล้วฝั่ง True ล่ะครับ ผู้ท้าชิงรายนี้หลังรวมกับ DTAC แล้ว อาวุธอะไรน่าสนใจบ้างครับ
สำหรับ True นะคะ พอรวมพลังกับ DTAC ปุ๊บ ก็กลายเป็นผู้ท้าชิงที่ทรงพลังมากขึ้นเยอะเลยค่ะ อาวุธสำคัญ หรืออาจจะไม่ลับแล้วก็ได้คือ Ecosystem ของเครือ CP อันนี้ทรงพลังมาก
ระบบนิเวศ CP ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ 7-Eleven Makro Lotus พวกนี้คือช่องทางเข้าถึงลูกค้าโดยตรงเลย
อ๋อ ครับครับ
ทั้งใช้ทำโปรโมชั่นพ่วงบริการได้ง่าย แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าขนาดใหญ่มาก ๆ ที่คู่แข่งไม่มีแบบนี้นะคะ
โห ข้อมูลนี่น่าจะเป็นสินทรัพย์สำคัญเลย
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนการรวมองค์กรใหญ่สองแห่งเข้าด้วยกัน มันก็มีความท้าทายอยู่แล้ว
ครับ เรื่องการรวมวัฒนธรรมองค์กร ระบบงาน อะไรพวกนี้
ถูกต้องค่ะ ทั้ง True และ DTAC เดิมก็ต้องใช้เวลาปรับจูนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งอันนี้ต้องใช้ทั้งเวลาและความพยายามเยอะเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องข้อมูลกับเทคโนโลยีนี่น่าสนใจมากครับ มันพาไปสู่คำถามว่าเอ่อในยุค AI ที่กำลังมาแรงแบบนี้ ใครดูจะได้เปรียบกว่ากันครับ ระหว่าง AIS ที่ดูแกร่งเรื่องเทคโนโลยีพื้นฐาน กับ True ที่มีเหมือนขุมทรัพย์ข้อมูลลูกค้าอยู่ในมือมหาศาลเลย
อืม เป็นคำถามที่ชี้จุดแข็งที่ต่างกันชัดเลยค่ะ ถ้ามองมุมความพร้อมทางเทคนิค โครงสร้างพื้นฐาน AIS อาจจะดูมีเครื่องยนต์ที่ดีกว่า เตรียมพร้อมไว้แล้ว
ครับ
แต่ถ้ามองในมุมของเชื้อเพลิงสำหรับ AI ซึ่งก็คือ Data หรือข้อมูลเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า True ได้เปรียบมาก จากฐานลูกค้าและเครือข่ายค้าปลีก
อ๋อ ข้อมูลเยอะกว่า
ใช่ค่ะ แต่ความท้าทายก็คือ True จะเอาข้อมูลมหาศาลนี้ มากลั่นกรองแล้วก็ใช้กับเครื่องยนต์ของตัวเองได้เร็ว และมีประสิทธิภาพแค่ไหน หลังควบรวม อันนี้คือตัวตัดสินเลยค่ะ
น่าคิดครับ แล้วพอตลาดเหลือแค่ สอง เจ้าใหญ่แบบนี้ มันจะมีช่องให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆ เข้ามาได้อีกไหมครับ
เอ่อในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยต้องบอกว่ายากมากค่ะ ธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนสูงมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ค่าคลื่น ค่าเสาอะไรตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่าใบอนุญาตคลื่นก็แพงมาก แล้วไหนจะลงทุนสร้างโครงข่ายทั่วประเทศอีก แต่ถ้ามองยาวๆไปในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
ไม่แน่ หมายถึง
อาจจะมีผู้ท้าชิงรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่ได้มาจากธุรกิจโทรคมนาคมโดยตรงก็ได้ค่ะ เช่นพวกอินเทอร์เน็ตดาวเทียมอย่าง Starlink ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อย
อ่า Starlink ก็น่าสนใจครับ
ๆ ค่ะ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ต้องจับตาดูในอนาคตได้ค่ะ
เข้าใจครับ การแข่งขันอาจจะมาจากนอกสนามก็ได้ งั้นขอแตะมุมมองนักลงทุนปิดท้ายสั้นๆ ครับ ถ้าต้องเลือกลงทุนระหว่างสองค่ายนี้ มันเหมือนเราเลือกระหว่างอะไรกับอะไรครับ
อืม ถ้าเปรียบเทียบสำหรับนักลงทุนนะคะ ตอนนี้การเลือกระหว่าง AIS กับ True ก็อาจจะเหมือนเลือกระหว่าง ความมั่นคงของ AIS ที่เป็นผู้นำตลาด ผลประกอบการค่อนข้างสม่ำเสมอ ฐานะการเงินดี
ครับ
กั
กับ
โอกาสเติบโตที่อาจจะสูงกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงความท้าทายของ True นะคะ
อ๋อ ความเสี่ยงจากการควบรวม
ใช่ค่ะ คือมันมีโอกาสเรื่อง Synergy หรือการรวมพลังที่อาจจะทำให้ one plus one ได้มากกว่า สอง แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการบริหารจัดการหลังควบรวมที่ต้องติดตามใกล้ชิดเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปภาพรวมใน Deep Dive นี้ก็คือ เราอยู่ในสมรภูมิที่เปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ เป็นศึกหนักระหว่างผู้นำที่มั่นคงอย่าง AIS กับผู้ท้าชิงที่ตอนนี้ทรงพลังมากอย่าง True ที่มีทั้งฐานลูกค้าและข้อมูลเป็นอาวุธสำคัญ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า การที่สองยักษ์ใหญ่แข่งกัน โดยมีจุดแข็งต่างกันชัดๆ แบบเนี้ยฝั่งหนึ่งเด่นเทคโนโลยี อีกฝั่งเด่น Ecosystem กับข้อมูล ผลกระทบมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องค่าบริการหรือสัญญาณมือถือนะคะ แต่มันอาจจะส่งผลไปถึงทิศทางการพัฒนาบริการดิจิทัลอื่น ๆ ในบ้านเรา หรือแม้แต่รูปแบบการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราในอนาคตด้วย
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อกันไปอีก
ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ